คติความเชื่อในสังคมไทย ที่ผูกพันกับการนับถือพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความเชื่อเรื่องปีนักษัตรที่สัมพันธ์กับปีเกิดและการนับอายุของแต่ละคน ฉะนั้น โบราณอาจารย์จึงได้กำหนดสัญลักษณ์ให้เป็นที่รับรู้กันในแต่ละปีนักษัตรโดยใช้สัตว์ต่างๆรวม สิบสอง ชนิดเป็นตัวแทน ในดินแดนล้านนาของไทย ความเชื่อเรื่องปีนักษัตรยังสัมพันธ์กับคติการบูชาพระบรมธาตุซึ่งถือปฏิบัติสืบต่อกันมาแต่ครั้งโบราณ ดังปรากฏเป็นประเพณีการไหว้ชุธาตุหรือจุธาตุโดยกำหนดว่าผู้ที่เกิดในปีนักษัตรใดในปีหนึ่งหนึ่งหรือครั้งหนึ่งในชีวิต ควรหาโอกาสเดินทางไปสักการะบูชากราบไหว้ พระบรมธาตุประจำปีเกิดของตน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง และครอบครัว ความหมายของคำว่า พระบรมสารีริกธาตุ พระบรมสารีริกธาตุคือพระธาตุส่วนย่อย ที่บังเกิด แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเฉพาะ มิได้เป็นคำที่ใช้เรียกพระธาตุของพระอรหันตสาวกหรือพระธาตุเจดีย์ต่างๆ บางทีเรียกว่า พระบรมธาตุหรือพระสารีริกธาตุก็ได้ พระธาตุ คือกระดูก หรือส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง โลหิต ที่มีคุณลักษณะเป็นที่แตกต่างจากสามัญชนทั่วไป โดยมีลักษณะคล้ายธาตุ ซึ่งหากมองโดยไม่สังเกตให้ดีแล้ว ก็คล้ายกรวด หิน แก้ว เพชร คำว่าพระบรมธาตุและพระธาตุ ยังอาจหมายถึงสถูปเจดีย์ต่างๆได้อีกด้วย เช่น พระบรมธาตุไชยา พระธาตุดอยสุเทพ พระธาตุพนม สถานที่หรือเจดีย์ ที่มีพระบรมธาตุบรรจุแต่ละแห่ง จะมีตำนานที่เล่าถึงมูลเหตุ ของการสร้างพระบรมธาตุเจดีย์ ซึ่งสัมพันธ์กับการเสด็จ ของพระพุทธเจ้าในดินแดนต่างๆ สถานที่ ที่มีพระบรมธาตุเจดีย์เหล่านี้ มักจะกลายเป็นเมืองสำคัญในเวลาต่อมา ลักษณะของพระบรมสารีริกธาตุ ที่บรรยายไว้ในตำนานมีลักษณะเหมือนถั่วแตกหรือข้าวสารหัก หรือเมล็ดพันธุ์ผักกาด กลมเกลี้ยง ขนาดเท่าเม็ดพุทรา มีสีทองอุไร สีแก้วผลึก หรือแก้วมุกดา สีดอกพิกุล บางองค์มีรูทะลุได้ ตามปกติ จะบรรจุพระบรมธาตุไว้ใต้ฐานเจดีย์ หรือเรือนธาตุ โดยส่วนใหญ่ไม่สามารถนำออกมาได้ เว้นแต่พระธาตุสีจอมทอง และนอกจากการบูชาพระบรมธาตุของพระพุทธเจ้าแล้ว ยังมีการบูชาพระธาตุของพระอรหันต์ หรือพระสาวกด้วย สมัยโบราณ มักจะบูชาพระบรมธาตุด้วยเครื่องหอมและข้าวตอกดอกไม้ ตามปกติแล้วจะสรงพระธาตุด้วยน้ำสะอาดหรืออาจเจือด้วยน้ำหอม เนื่องจากองค์พระบรมธาตุส่วนใหญ่ จะถูกบรรจุอยู่ใต้ฐานพระเจดีย์ การสรงน้ำจึงกระทำโดยการราดน้ำไปบนองค์พระเจดีย์ พระธาตุบางองค์จะต้องใช้น้ำจากแหล่งพิเศษ อย่างเช่นการสรงน้ำพระธาตุสีจอมทอง ใช้น้ำแม่กลางเจือด้วยน้ำหอม หรือแก่นจันทร์ กล่าวได้ว่าคติการบูชาพระธาตุปีเกิด และตำนานที่เกี่ยวข้อง สะท้อนถึงการแพร่กระจายของพุทธศาสนาบนดินแดนไทยมาตั้งแต่โบราณกาล นอกจากนี้ การสร้างพระบรมธาตุเจดีย์ยังสัมพันธ์กับการเกิดชุมชนเมืองต่างๆ อันก่อให้เกิดคติความเชื่อและวัฒนธรรมร่วมกันของผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์ โดยเฉพาะในภาคเหนือของไทยที่มีกลุ่มชนมากมายอาศัยอยู่ โดยมีพระบรมธาตุเจดีย์ และสิ่งสำคัญทางพุทธศาสนาเป็นศูนย์กลางแห่งจิตใจ การเดินทางไปไหว้พระธาตุปีเกิดนั้น มีความสะดวกเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากพระธาตุส่วนใหญ่ ตั้งอยู่ในภาคเหนือ จึงสามารถจัดเส้นทางสำหรับไหว้พระธาตุในจังหวัดใกล้เคียงได้ เช่น เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง หรือเชียงราย น่าน แพร่ เป็นต้น ซึ่งไม่เพียงแต่จะได้อิ่มใจในบุญกุศล ทว่ายังได้ชมศิลปะ และสถาปัตยกรรมอันงดงามของแต่ละท้องถิ่นอีกด้วย ผู้ที่เกิดในปีขานหรือเสือ ไม่ว่าจะเป็นเดือนใด หรือพศใด ครั้งหนึ่งในชีวิต ควรไปสักการะบูชากราบไหว้ขอพร พระธาตุเจดีย์วัดพระธาตุช่อแฮเมืองแพร่ ซึ่งเป็นพระธาตุประจำปีขาน วัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดแพร่ และเป็นวัดพระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีขาน วัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง ตั้งอยู่เลขที่หนึ่งหมู่ที่สิบเอ็ด ถนนช่อแฮ ตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ บุคคลใดที่มาเที่ยวจังหวัดแพร่แล้ว จะต้องมานมัสการพระธาตุช่อแฮ เพื่อเป็นสิริมงคลกับตนเอง จนมีคำกล่าวว่า ถ้ามาเที่ยวจังหวัดแพร่ แต่ไม่ได้มานมัสการพระธาตุช่อแฮ เหมือนไม่ได้มาจังหวัดแพร่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ยกวัดพระธาตุช่อแฮ ตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ เป็นพระอารามหลวง ชั้นตรี ชนิดสามัญ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า วัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนเนินเขาเตี้ย สูงประมาณ ยี่สิบแปด เมตร องค์พระธาตุช่อแฮ เป็นเจดีย์พุกาม รูปแปดเหลี่ยม ย่อมุมไม้สิบสอง ศิลปะแบบเชียงแสน บุด้วยทองดอกบวบ สูง สามสิบสาม เมตร ฐานสี่เหลี่ยม กว้างด้านละ สิบเอ็ด เมตร ลักษณะองค์พระธาตุตั้งอยู่บนฐานเขียงสี่เหลี่ยมหนึ่งชั้น ถัดขึ้นไปเป็นฐานหน้ากระดานแปดเหลี่ยมสามชั้นรองรับ ถัดไปเป็นฐานบัวคว่ำและชุดท้องไม้แปดเหลี่ยม ซ้อนลดชั้นกันขึ้นไปเจ็ดชั้น จากนั้นเป็นบัวระฆังหนึ่งชั้น และหน้ากระดานหนึ่งชั้น จนถึงองค์ระฆังแปดเหลี่ยม ถัดขึ้นไปเป็นบัลลังก์ย่อมุมไม้สิบสอง และปล้องไฉนส่วนยอดฉัตรประดับตกแต่งด้วยเครื่องบนแบบล้านนา หุ้มด้วยทองจังโก้ตลอดทั้งองค์ มีรั้วเหล็กรอบองค์พระธาตุสี่ทิศ มีประตูเข้าออกสี่ประตู แต่ละประตูได้สร้างซุ้มแบบปราสาทล้านนาไว้อย่างสวยงาม พระธาตุช่อแฮ มีตำนานประวัติความเป็นมากล่าวไว้หลายทางด้วยกัน ดังนี้ จากพระราชพงศาวดารว่าด้วยกรุงสุโขทัย หอสมุดแห่งชาติ กล่าวถึงวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวงว่า สร้างขึ้นระหว่างพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ในสมัยที่พระมหาธรรมราชาลิไทย เมื่อครั้งยังทรงเป็นพระมหาอุปราช ครองเมืองศรีสัชนาลัย ครั้งนั้นพระองค์ มีพระดำรัส ให้สร้างสถานที่ทางศาสนา เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ตามตำนานกล่าวว่า พระมหาราชาลิไทย พระราชทานพระบรมสารีริกธาตุ แก่ขุนลัวอ้ายก้อม ให้นำมาบรรจุไว้ในฐานเจดีย์ เมื่อขุนลัวอ้ายก้อม มาถึงบริเวณดอย โกสิยทักชักคะ เห็นว่าทำเลดี จึงสร้างเจดีย์ขึ้น และนำพระอบพระบรมสารีริกธาตุ บรรจุไว้ในสิงห์ทองคำสร้างแท่นที่ตั้งพระอบด้วยเงินและทอง แล้วตั้งสิงห์ทองคำไว้ โดยโบกปูนทับอีกชั้นหนึ่ง หลังจากนั้น ได้จัดงานบำเพ็ญกุศลเฉลิมฉลองเจ็ดวันเจ็ดคืน ภายหลังเมืองแพร่ ถูกรวมเข้ากับอาณาจักรล้านนาไทย กษัตริย์ล้านนา ก็ทรงได้ทำนุบำรุงพระธาตุช่อแฮตามลำดับ จนกระทั่งราชวงศ์นี้หมดอำนาจลง พระธาตุช่อแฮ ก็ทรุดโทรมเป็นอันมาก จนล่วงมาถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด พระครูบาศรีวิชัย หรือตุเจ้าวัดบ้านปางจังหวัดลำพูน ได้เป็นประธานบูรณปฏิสังขรณ์พระธาตุร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดแพร่ และมีพระมหาเมธังกร พรหม พรหมเทโว อดีตเจ้าคณะจังหวัดแพร่ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ในการบูรณปฏิสังขรณ์ จนทำให้พระธาตุช่อแฮ กลับมามีความงดงามอีกครั้งหนึ่ง ตำนานพระธาตุช่อแฮอีกทางหนึ่ง กล่าวถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ได้เสด็จมาถึงเมืองพล หรือเมืองแพร่ ประทับณดอยโกสิยทะชักขะบรรพต ขณะนั้นมีเจ้าลาวนามว่าขุนลัวอ้ายก้อม ได้มากราบไหว้พระพุทธเจ้าที่บนดอยนี้ พระพุทธเจ้าได้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้ขุนลัวอ้ายก้อมเห็น เนื่องจากสถานที่นี้เป็นที่ร่มรื่น เหมาะสมที่จะตั้งเป็นสถานที่ไว้ในพระพุทธศาสนา พระองค์ได้ประทานพระบรมสารีริกธาตุที่ระลึก โดยเอาเส้นพระเกศาเส้นหนึ่งให้แก่ขุนลัวไอ้ก้อมไว้ มีรับสั่งให้เอาเส้นพระเกศานี้ไปไว้ในถ้ำที่อยู่ใกล้บริเวณนี้ พระองค์ทรงรับสั่งอีกว่า เมื่อพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ให้เอาพระบรมสารีริกธาตุพระศอกข้างซ้ายมาบรรจุไว้ณสถานที่แห่งนี้ และต่อไปภายหน้า จะได้ชื่อเมืองว่าเมืองแพร่ โดยเป็นเมืองใหญ่ ซึ่งพระองค์เคยเสด็จประทับนั่งณใต้ต้นหมากนี้ เมื่อทรงทำนายแล้วก็เสด็จจาริกไปยังเมืองต่างๆ ที่ทรงเห็นว่าควรจะเป็นที่ตั้งพระธาตุได้ จากนั้นจึงได้เสด็จกลับไปยังพระเชตวันอาราม และหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว สองร้อยสิบแปด ปี ตรงกับสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช พระองค์และพระอรหันต์ทั้งปวง ได้ร่วมกันอธิษฐานว่า เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งมีพระชนชีพอยู่นั้น เคยเสด็จไปยังถิ่นฐานบ้านเมืองหลายแห่ง และทรงหมายสถานที่ที่ควรจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ จึงขออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่ได้บรรจุในโกศที่เตรียมไว้นั้น ไปสถิตอยู่ในสถานที่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงหมายไว้เถิด เมื่ออธิษฐานแล้ว พระบรมสารีริกธาตุทั้งหลาย ก็เสด็จออกจากโกศโดยทางอากาศ ไปตั้งอยู่ที่แห่งนั้นๆทุกแห่ง ส่วนพระบรมสารีริกธาตุที่ยังเหลืออยู่ พระอรหันต์ทั้งปวง ก็อัญเชิญไปบรรจุในพระเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน องค์นั้น แล้วประกาศแก่เทวดาทั้งหลายให้พิทักษ์รักษาตลอดไป จนกว่าจะหมดอายุแห่งพระพุทธศาสนา ห้าพัน พระวัสสา กรมศิลปากร ได้ประกาศขึ้นทะเบียนพระธาตุช่อแฮ เป็นโบราณสถาน ในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ทุกปี จะมีงานนมัสการพระธาตุขึ้น ในวันขึ้นเก้าค่ำ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ หรือประมาณเดือนมีนาคม พระธาตุช่อแฮ พระธาตุประจำปีเกิดปีเสือ หรือปีขาน พระธาตุช่อแฮ เป็นพระธาตุหนึ่งในสิบสองราศี คือเป็นพระธาตุประจำปีสำหรับคนที่เกิดปีเสือ หากนำผ้าแพรสามสีไปถวาย จะทำให้ชีวิตมีพลังคุ้มครองป้องกันศัตรูได้ การสวดและไหว้ ให้เริ่มต้นนะโมสามจบ แล้วสวดตามด้วยคาถาบูชาพระธาตุห้าจบ พลังบารมี จะดลบันดาลให้มีชีวิตที่ดีขึ้น พระธาตุช่อแฮหมายถึง เจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระศอกซ้าย และพระเกศาธาตุ ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และประดับบูชาด้วยผ้าแพรอย่างดี คำบูชาพระธาตุ ตั้งนะโมสามจบ โกเสยัง ทะชะคะ ปัปพเต พุทธธาตุ ปฏิทิตัง ปสันเนนะ อหังวันทามิ สัพพทา อหังวันทามิ ธาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส การนมัสการพระบรมธาตุและเคล็ดการไหว้ การนมัสการพระบรมธาตุนั้น นอกจากการพนมมือไหว้ ให้นิ้วอยู่เหนือศีรษะ ปลายนิ้วมือมุ่งตรงไปยังยอดพระธาตุ ค้อมศีรษะลง เพื่อรับพลังกุศลธรรม และ วิมุตติธรรม จากองค์พระบรมธาตุได้เต็มที่ และทำให้มีสมาธิ การสักการะ พร้อมกับการตั้งอธิษฐาน แล้วควรเดินเวียนเทียนรอบเจดีย์พระบรมธาตุ โดยมากสามรอบ และต้องเวียนขวา คือหันด้านขวาเข้าหาองค์พระธาตุเจดีย์ หากมีเวลาเตรียมตัว ควรเตรียมดอกบัว ดอกไม้ ธูปเทียนไปนมัสการ จะให้ดี ควรนำทองคำเปลวไปปิดบูชาตามความเหมาะสมด้วย ก็ยิ่งดี เคล็ดลับ การทำจิตขณะไหว้พระบรมธาตุ คือคิดว่า กำลังไหว้พระพุทธเจ้า และน้อมรับวิมุตติธรรมจากพระพุทธองค์ ย่อมได้บารมีกุศลธรรม จากองค์พระบรมธาตุเต็มที่ หากคิดว่า กำลังไหว้อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของพระพุทธเจ้า หรือไหว้กระดูก หรือเพียงสัญลักษณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ย่อมได้บารมีกุศลธรรม น้อยกว่าที่เราคิด ว่ากำลังไหว้พระพุทธเจ้า การสรงน้ำพระบรมธาตุ จะกระทำในวันที่มีงานฉลองพระธาตุประจำปี ถ้าสามารถนำพระบรมธาตุออกมาได้ ก็จะมีการสรงน้ำพระบรมธาตุ แต่ส่วนใหญ่ พระบรมธาตุ จะบรรจุไว้ใต้ฐาน หรือภายในองค์พระเจดีย์ การสรงน้ำ จึงเป็นการสรงน้ำไปบนองค์พระเจดีย์ บางแห่งมีการทำสายเพื่อชักดึงถังน้ำ ขึ้นไปถึงยอดเจดีย์ แล้วดึงเชือก เพื่อเทน้ำ สงลงไป ที่องค์เจดีย์พระบรมธาตุ อานิสงส์แห่งการสรงน้ำพระบรมธาตุ ทำให้เย็นกายเย็นใจดับทุกข์ และความเดือดร้อนต่างๆ ทำให้จิตใจสดชื่นสะอาดและมีสติ อานิสงส์นี้ สามารถแผ่ให้บรรพบุรุษ ญาติมิตรสรรพสัตว์วิญญาณทั้งหลายได้เป็นอย่างดี น้ำสำหรับสรงพระบรมธาตุ ควรเป็นน้ำที่สะอาดที่สุดเท่าที่หาได้ สมัยโบราณ ท่านจะใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์จากถ้ำ หรือแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์อื่นๆปัจจุบันใช้น้ำสะอาดหรือน้ำกรองก็ใช้ได้ อาจจะประทินของหอมอาทิ ลอยดอกมะลิ หรือกลีบกุหลาบ หรือเจือน้ำอบอ่อนๆอานิสงส์การทำบุญกับพระบรมธาตุ ขอกล่าวเพียงเก้าข้อดังนี้ หนึ่ง ถวายฉัตรยอดพระเจดีย์ ส่งผลให้ได้รับการเคารพยกย่อง เกิดในตระกูลสูง มีสง่าราศี สอง ถวายทองคำ มีอานิสงส์ ให้ผิวพรรณงามเปล่งปลั่ง บริบูรณ์มั่งคั่ง สาม ถวายเงิน ทำให้ใจสว่างไสวอยู่เย็นเป็นสุข สี่ ถวายอัญมณี มีอานิสงส์ให้มีราศี รัศมีกายทิพย์ สว่าง สดใส มักประสบโชคดี ห้า ถวายแผ่นทองคำเปลว ปิดองค์พระเจดีย์ มีอานิสงส์ให้ผิวพรรณงาม มีราศี ใจสว่างสดใส และอบอุ่นใจ หก ถวายพระเครื่อง ส่งผลให้มีกำลังใจต่อสู้กับอุปสรรค มักมีคนช่วยเหลือยามมีอุปสรรค เจ็ด ถวายแผ่นอิฐ หิน ปูน ทราย ส่งผลให้มีชีวิตมั่นคง จิตใจหนักแน่น ไม่โลเล แปด สร้างองค์พระเจดีย์ ส่งผลให้ได้รับสิ่งที่พึงปรารถนา มีสุขภาพดีไม่มีอด เก้า ถวายธงหลากสีประดับองค์พระธาตุ ทำให้มีสง่าราศี กายทิพย์สว่าง พระบรมธาตุเจดีย์ทั้ง สิบสอง องค์นี้ นับเป็นเจดียสถานสำคัญที่สาธุชน สมควรเดินทางไปนมัสการ กราบไหว้ ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลอย่างสูงสุด การได้ไปนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนั้น เป็นมงคลสูงสุดในชีวิต และไม่จำเป็นต้องไปในวันพิเศษทางศาสนาเท่านั้น หากสามารถไปนมัสการได้ทุกเมื่อ แล้วคุณจะรู้ว่า ความศักดิ์สิทธิ์นั้นมีอยู่จริงในเมืองไทย